ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมธี วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับวงมาลีฮวนน่านะครับ มาลีฮวนน่าเป็นคำมาจากภาษาอังกฤษครับมาริจูน่าครับถ้าแปลก็คือกัญชาครับ วงมาลีฮวนน่าเป็นวงดนตรีแนวเพลงเพื่อชีวิตนะครับ ชื่อวงมีความหมาย หมายถึงการปลดปล่อยอิสรภาพจากกรอบของสังคมและกรอบแห่งความคิด วงนี้เป็นวงที่มีต้นกำเนิดมาจากจังหวัดสงขลานะครับ โดยมีสมาชิกเริ่มต้นเดิมทีมีทั้งหมด สี่ ท่าน มีคุณไข่อาจารย์ไข่คทาวุฒิทองไทย มีคุณสมพงษ์ศรีวิโรจน์เป็นมือกีตาร์แล้วก็คุณธงชัยรักองค์เล่นกีตาร์เรียบเรียงร้องด้วยนะครับ แล้วก็คุณเชิดชัยสิริโภคาหรือคุณโก้ยนะครับ ชื่อวงนี้ก็มาจากที่อาจารย์ไข่นะครับ คุณคทาวุฒินะครับ พักอยู่แถวพานนกครับ แล้วได้เจอนิตยสารฉบับหนึ่งครับ เขียนเรื่องราวแปลกๆทั่วโลก แล้วก็มีฉบับหนึ่งครับที่มีผู้หญิงทำผมทรงเดดล็อก แล้วก็ถือบ้องกัญชานะครับ อาจารย์ไข่ก็เลยนึกถึงศิลปินท่านหนึ่งก็คือคุณบ๊อบมาเร่นะครับ ศิลปินเรเก้ชาวจาเมกา อาจารย์ไข่ก็เลยไปหาที่มาของคำว่ามาริจูน่านะครับ พอทราบความแปลแล้วก็รู้สึกชอบเอามาตั้งชื่อวงในตอนหลัง แต่ก็มีบางท่านก็บอกว่าคุณสมพงษ์สมาชิกอีกท่านถือถุงกระดาษมาครับ แล้วก็มีคำนี้บนถุงกระดาษ ก็เลยนำมาตั้งชื่อวงครับ ก็ไม่แน่ใจว่าแหล่งที่มาของชื่อวงมาจากทางไหนกันแน่ วงมาลีฮวนน่ามีอัลบั้มแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อัลบั้มแรกชื่อว่าบุปผาชนครับ ก่อนหน้านั้นจะตั้งชื่อว่าบุปผาแห่งเสียงเพลง แต่คุณมาโนชพุตานหรือว่าพีซันนะครับ บอกว่าชื่อมันยาวไปอาจจะไม่ติดหูก็เลยขอเปลี่ยนเป็นชื่ออัลบั้มว่าเป็นบุปผาชนแทน อัลบั้มนี้ได้ไปทำการอัดเสียงอยู่ที่ห้องอัดเสียงแถวธนบุรีนะครับ โดยได้ sound engineer ที่มีฝีมือจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ชื่อว่าคุณฮิเดกิโมริ โดยการสนับสนุนของวงด้ามขวานคุณยงยุทธดำศรีที่เป็นหัวหน้าวงด้ามขวาน วงด้ามขวานก็เป็นวงดนตรีเพื่อชีวิตวงหนึ่งที่มีชื่อนะครับ ดังทางภาคใต้ครับ โดยวงมาลีฮวนน่าได้ใช้เวลาอัดอัลบั้มนี้ เจ็ด วันนะครับ ปกในอัลบั้มแรกเวอร์ชันแรกนะครับ จะเป็น Underground ครับ เป็นเวอร์ชั่นแบบใต้ดินครับ ทำเองขายเองครับ ภาพเส้นหน้าปกวาดโดยคุณสมพงษ์ศิวิโรจน์นะครับ ลายเส้นด้านในก็เป็นอาจารย์ไข่เป็นผู้วาด แล้วก็ไปพิมพ์ที่โรงพิมพ์ศิลปากร โดยทำมาเป็นหลักพันตลับครับ เพื่อนำไปฝากขายร้านเทปดังๆณยุคนั้นครับ ตามร้านเทป ร้านน้องท่าพระจันทร์ ร้านเจ๊ศิริราช หรือร้านเพื่อนที่คลองสาน จากนั้นก็มีนักศึกษาท่านหนึ่งครับ เป็นนักศึกษาคณะโบราณคดีที่มหาลัยศิลปากรได้ฝึกงานที่บริษัท Milestone Record นะครับ ของคุณมาโนชพุตาน แล้วก็ได้เปิดเพลงนี้ครับ คุณมาโนชพุตานชอบมาก ก็เลยนัดเจอกับสมาชิกวงมาลีฮวนน่า ทางค่าย Milestone Record ประสบความสำเร็จนะครับนั้นตอนนั้นกับวง The Oran Project จึงได้ขอซื้อลิขสิทธิ์เพลงของมาลีฮวนน่าชุดนี้นะครับ พร้อมทั้งขอซื้อเทปอัลบั้มเทปนะครับ ซึ่งตอนนั้นเหลือประมาณ ห้าร้อย ม้วน ยังไม่ได้จัดจำหน่าย คุณมาโนชพุตานก็ขอเปลี่ยนชื่ออัลบั้มนะ ตอนนี้นะครับก็เลยกลายเป็น จากอัลบั้มที่ชื่อว่าบุปผาแห่งเสียงเพลง กลายเป็นบุปผาชนแทน แล้วก็ถ่ายปกใหม่ครับ จากนั้นคุณมาโนชพุตานหรือ Milestone Record ก็เริ่มทำการตลาดนะครับ เผยแพร่ผ่านนิตยสารบันเทิงคดี แล้วก็เผยแพร่ผ่านทีวีในรายการบันเทิงคดี แล้วก็นำไปเปิดในมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งรวมนักศึกษาภาคใต้ คราวนี้ก็เป็นที่รู้จักของคนโดยทั่วครับ จนได้รับความนิยมมากขึ้นครับ อัลบั้มสามารถขายได้ถึงหนึ่งล้านหกแสนม้วน ส่งผลให้วงมาลีฮวนน่ากลายเป็นที่รู้จักและก็โด่งดัง ได้รับการตอบรับจากแฟนเพลงเป็นอย่างดีเลยครับ หลังจากนั้นก็มีอัลบั้มออกมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ เป็น อัลบั้มที่ชื่อว่าคนเช็ดเงา จากนั้นอีกสองปีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีอีกอัลบั้มชื่อว่าอัลบั้มกลับกลาย ก็ยังคงได้รับความนิยมเช่นเดิมนะครับ ปีถัดมาครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็มีอีกอัลบั้มครับ ชื่ออัลบั้มเพื่อนเพและปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็มีอัลบั้มชื่อเปลือยออกมาครับ อัลบั้มสุดท้ายของพวกเขาก็คืออัลบั้มลมใต้ปีกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ จากนั้นทางวงก็มีการหยุดพักวงในนามมาลีฮวนน่า มีการแยกวงกันไป มาลีฮวนน่ามีเพลงดังๆ เพลงที่ได้รับความนิยมเยอะแยะเลยนะครับ หัวใจละเหี่ย กระท่อมกัญชา เรือรักกระดาษ เขเรือแสงจันทร์ ลมเพลมพัด หัวใจผือโช เพลงพร้าวนะครับ นี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งของเพลงมาลีฮวนน่าที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมาก โอเคครับ ก็เป็นเรื่อง สั้นๆย่อๆครับของวงมาลีฮวนน่า ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.